หรือเปล่าพูดความจริง
เกิดการเดือดดาลในนี่ครับ น้องโดนนกขี้ใส่แล้วบอกว่า AirPods เป็นคนแกล้งสวัสดีค่ะพบกับช่อง Kapreamkid kapream แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ อาหาร จากดินนะคะ ซึ่งก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรดี ก็เดี๋ยวมาบดดินให้ละเอียดก่อนแล้วเราก็จะค่อยไปเลือกกันว่าจะทำอะไรดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพร้านของเรานะคะ ก็วันนี้เราเป็นแพรมานะคะ เราก็เอาใบตองเนี่ยหลายๆอันเนี่ยมาปูไปนะคะ จะได้ไม่เลอะบ้านนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะเลอะอยู่ดีหรือเปล่า เพราะว่ามันก็จะมีรูๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นวัตถุดิบของเรา อันนี้เนี่ยเราตั้งใจว่าจะทำให้เป็นบราวนี่นะคะ ซึ่งมันก็คือดินเหนียวที่ตอนนี้แข็งไปแล้ว คือแบบเราไม่ได้พักทิ้งเอาไว้ให้มันแข็งเลยนะ แต่ว่าคือมันแข็งไปเองอะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน คือแบบ ปกติคือที่ที่เราไปขุดดินมาเนี่ยมันจะ เป็นดินเหนียว ทีนี้พอแดดมันร้อนมากๆ จากดินเหนียวก็เลยกลายเป็นดินแข็ง ก็เลยเอามาทำเป็นบราวนี่นะคะ นี่บราวนี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นถ้วยที่เราน่าจะใช้ไว้คนนะ แล้วก็เป็นน้ำ เราจะใส่แค่อันเดียวก่อน เพราะว่าอีกอันเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจว่า จะเอาไว้ใส่ของเผื่อของไม่พอหรือเปล่า ถ้วยไม่พออะไรอย่างงี้ แล้วก็อันนี้เป็นดินที่เราไปตักมานะคะ นี่ บอกเลยว่าเราไปตักมาเยอะมากเลยนะคะ นี่เลยเยอะจริงๆ แกรมันเยอะมาก ค่ะ ซึ่งถังเนี้ยมาจากไหนไม่รู้จู่ๆมันก็อยู่ในบ้านเรา ซึ่งจริงๆมันก็อยู่นานแล้วแหละ แต่เราไม่ทันสังเกต คือแบบเนี่ยเราต้องมานั่งบดอ่ะเนี่ยเห็นไหม คือจริงอ่ะมันเป็นดินนะนี่เห็นไหม ซึ่งก็เราไม่รู้ว่ามีถุงมือหรือเปล่าที่บ้านเราก็ไม่กล้าลุกไง เพราะว่าเดี๋ยวใบตองปลิว คือก่อนหน้านี้ตอนที่เราจัดร้านอะต้องจัดหลายรอบมาก เพราะว่า มันใบตองมันปลิวนะคะ อ่ะก็ประมาณนี้นะร้านของเราซึ่งเดี๋ยวเราจะมานั่งบดดินกันเลยดีกว่า พูดแล้วลมก็มาเลยนะคะ อ่ะไม่เป็นไร ไปกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการบดดินนะ ก็ไม่รู้ว่าจะบดนานหรือเปล่า แต่ว่ารู้แค่ว่าบดดินอ่ะไปดูกันเลย เราก็จะทำการบดให้มันละเอียดละเอียดด้วย เละไปหมดเลยหน้าบ้าน ก็ต้องมานั่งเก็บกวาดนาน เราไม่รู้เหมือนกันว่าเราไปถูกที่ที่ยายบอกไหม นี่ ก็ ตอนนี้เราได้สมาชิกเพิ่มมาแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้เราคนบดให้มันละเอียดแล้วก็ บดให้มันละเอียดแล้วก็เอามาใส่น้ำคือแบบคือมันเหมือนช็อกโกแลตเลยอะสีสวยมากดู
เราจะช่วยมา
นี่นะคะ
มันเย็นเลยอ่ะ
คือเราตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราจะทำอะไรเราจะทำพุดดิ้งนะครับ
คุณยิ่งสูตรของผมครับ
นี่ครับ พุดดิ้งสูตรของเด็กชายนี่
เพราะว่ามันทำก่อนละ
นี่แล้วก็อันนี้เป็นทรายที่เราจะเก็บเอาไว้ก็เอ้ยไม่ใช่ดินก็เดี๋ยวเราจะไปคนคุเลคุเลคุเลนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไป
ใส่น้ำอีกนิด
นี่นะคะทุกคนก็ตอนนี้เราได้เนื้อเรียบร้อย โอเคก็ตอนนี้นะคะเนื้อได้เรียบเนียนกริบเลยนะคะ เอ้ยก็เราได้เนื้อมาแล้วนะคะก็ต้องทำให้มันเรียบแบบเนียนกริบเลยใช่ไหมพอด
ใช่
เพราะว่าผู้บอกสูตรบอกให้ผมทำแบบนี้นะครับ ว้าว โอเคเรียบร้อยแล้ว ก็เอาช้อนวางไว้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการคว่ำนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดพื้นที่ก่อน ตอนนี้ก็ร้านเริ่มเละขึ้นทุกทีทุกทีนะคะก็เดี๋ยวเราจะทำการคว่ำเลยให้ professional มาคว่ำดีกว่า คว่ำเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ คว่ำตรงนี้เลย
ปกติว่าเอามือควักออกนะ อันนี้ครั้งแรกที่มือไปควัก
คว่ำเลย ขอเถิบหน่อยได้ไหมขอเถิบหน่อยได้ไหม ขอเถิบหน่อยขอเถิบหน่อยเถิบไม่ได้แล้วอะเอาตรงนี้เลยแล้วกัน
ได้ไหม
อ๋อโอเคครับผมให้น้องมาเจาะรูนะคะโอเคก็ ได้แล้ว
อ้าว
อ้าว
เอามือควักน่าจะดีกว่า
โอ้โหพอร์ต
ฮะ
ก็ได้
โอ๊ย
สู้ๆนะ
ใช่สู้ๆนะเป็นกำลังใจ
โอเคเยี่ยมเลยนี่มันพุดดิ้งจริงเหรอเนี่ย
เดี๋ยวปั้นให้มันเป็นลูก
แล้วเราก็ต้องทำการปั้นไอ้เจ้าสิ่งนี้ที่มันเราไม่รู้มันคืออะไรด้วยซ้ำไป มันไม่เหมือนพุดดิ้งเลย อ่ะไปล้างมือครับไปล้างมือ
เด้ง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 
โอเคไปล้างมือไปล้างมือ
แค่นี้พี่พิมก็ทำแบบนี้ต่อไป
โอเคไปล้างมือไปล้างมือ โอเคก็เดี๋ยวต้องทำอันเนี้ยต่อไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงขณะนี้นะคะเขากำลังทำการจัดทรงอยู่นะ
เอาเป็นวงกลมหรือว่ารูปหัวใจ
วงกลมวงกลมเดี๋ยวเราจะทำเปลี่ยนแล้วนะครับเราจะทำเป็นเค้กนะคือแบบดูดิจากทรายเยอะเหลือแค่กระติดเดียวเองอะแล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็ให้คุณคินนะครับไปผสมนมข้นหวาน
ขอให้ไม่มีคนดู
จะใส่น้ำอีกไหม
ได้ให้มันเยอะๆนิดนึงอะ
พี่พิมบอกว่าพอบอกว่าขอให้ไม่มีคนดู
อ๋อ นี่ มันดูเป็นนมข้นหวานที่แบบขาวจั๊วเลยอะ คือดูแบบ
เอาข้าวเค้กเซเว่นไหมพี่พิม ซื้อที่เซเว่น
เท่า อะไรก็ได้เลยเอาเป็นเค้กอ่ะเดี๋ยวค่อยเอาไปตัก
อะไร
นี่นะ
ใส่เลยใส่เลยไม่ต้องหมดก็ได้เอาอย่างงี้ก็ได้อะ
หมดเลยไหม
จะจน คนเลย
คนละ
โอเคแล้วก็เอาไปใส่ในขวดน้ำมันนั้นอ่ะ
ขวดน้ำอันนี้
ใช่เอาไปใส่เลย นี่อยู่นมข้นหวานวิธีการทำคือเอาแป้งผสมกับน้ำผสมกับครีมเพราะมันจะได้มีความหนืด
ไม่สูตรพี่พิมพ์คือผสมกับน้ำกับกาวกับแป้งแต่สูตรฉัน
ใช่ อ่ะคินเอียงหน่อยเอียงให้หน่อยเดี๋ยวพี่เป็นคนตักเองเอียงตัก อ่ะนี่ค่ะทุกคนเราได้นมข้นหวานของเรามาแล้วก็พอทำเสร็จยัง
ยัง ไปกัดก่อน
อ่ะให้มันเป็นวงกลมเลยเอาชิ้นใหญ่ๆก็ได้พอละ ดูวิธีการทำของเขานะครับ โอ้ยกลมดิกเลย
เพราะว่าเวลาว่าทำที่สวนว่าก็ทำแบบนี้แหละ
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยก็เดี๋ยวเราจะทำการตกแต่งเลยนะครับผู้ช่วย อ้าว
เอาเช็ดเอาเค้กด้านเนี่ย
ผู้ช่วยล้างอยู่นี่นะฮะ
อันนี้คือชั้นที่หนึ่ง
ฮะอ่ะเพิ่งเสร็จชั้นที่หนึ่งเหรอ
ใช่สมมติมันเป็น
อะไรคนที่ใช้ผมตลอดเวลา
ชั้นที่หนึ่ง
ช่วยไปหยิบของตกแต่งมาให้หน่อยเดี๋ยวพี่ไปหยิบเองก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะทำการบีบเข้าไปเลยนะ
เย้ เดี๋ยวเพิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวของตกเดี๋ยวตกแต่งก่อนค่อยบีบนมข้นหวานดีกว่า
ไม่ชั้นแรกคือนมข้นหวาน
เดี๋ยวนะพอร์ตอันนี้แค่ชั้นแรกเหรอ
เอาชั้นแรกไปเลย
พอละมั้ง นี่ใช้ขนาดแค่ชั้นแรกก็ ปาไปหมดกะละมังแล้วเนี่ยจะทำอีกเหรอ
ใส่นมข้นหวานเลยไหม
อ่ะเอางี้ดีกว่า
ใส่นมข้นหวานเลย
เฮ้ยเราต้องตกแต่งชั้นแรกก่อน ใส่นมข้นหวานลงไปแล้วโอ้โห
ได้
เละ มาใส่นมข้นหวานเลย ชูว้าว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 ใส่ลงไปเลยวู้
ทำไมนมข้นหวานมันเป็นสีดำๆ
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเอาของตกแต่งมาตกแต่งกันเลยนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะคะกับ ชั้นแรกเดี๋ยวเราจะมาทำชั้นสองต่อเลยนะครับ
หรือเปล่าพูดความจริง
เกิดการเดือดดาลในนี่ครับน้องโดนนกขี้ใส่แล้วบอกว่าแอร์พอร์ตเป็นคนแกล้งเว้ยไปจับขี้นก ครับก็น้องโดนนกขี้ใส่ หัว แล้วก็น้องก็ร้องไห้บอกว่าน้องไม่ยอมไปอาบน้ำเพราะว่าน้องบอกว่าพอร์ตแกล้งพอร์ตผมขอพูดความจริง
ไม่ได้แกล้งตอนนั้นน่ะว่าก็บอกว่าอย่าไปจับหน้าเค้กว่าจะไปแต่งหน้าเค้กแล้วน้องอ่ะก็บอกว่าไม่งั้นว่าจะบอกพี่พิมพ์แล้วพอว่าบอกคำนั้นใช่ไหมน้องอ่ะเอามือเปื้อนๆอ่ะมาป้ายหน้ามันเลย เป็น
ไม่ใช
ทหารบกเลย
ไม่ขดไปเองเวรู้
ไม่ตอนนั้นเวป้ายก่อนสองอันแล้วสองเส้นก็บอกว่าเฮ้ยที่ทหารบกเลยว่ะก็เลยป้าย
น้องโดนขี้ เวไปอาบน้ำครับไปไปไป
แล้วก็หลังหัว
ไปอาบน้ำครับไป
ไหนอะ
ไปอาบน้ำครับไปไปไป
นั่น แต่มันเป็นสายที่พี่บอดเอาใส่หัว
เวครับ
ไม่ใช่มัน
มันไม่ใช่ทราย ทรายไม่ได้เป็นสีขาวครับ
ทรายไม่ใช่สีขาวครับ
โอ้ไปอาบน้ำไป
ถ่ายรูปให้เวดูก่อนเดี๋ยวเวจะแบบ
แล้วเวจะได้รู้เองว่ามันไม่ใช่ทราย
ที่ของนกกระตั้ว
ไปครับไปเดี๋ยวขอน้ำก่อนนะหลังจากเกิดเห
นี้หรือเปล่าใส่เนี้ยแล้วก็เอาแบบ
ตุการณ์ชุลมุน ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ถึงเวลาที่ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเค้กของเราแม้ว่ามันจะแบนไปนิดนึง
เราจะโรยทราย
ใช่เราจะโรยเดี๋ยวเพื่อนจะเป็นคนโรยเอง
ไม่อยากโรย
no
ไม่จะโรย
คินอย่าพึ่ง
ก็ยังแต่งหน้าเค้กไม่เสร็จ
อ่ะเดี๋ยวเราจะแต่งหน้าเค้กกันก่อนแล้วค่อยโรยนะจ๊ะทรายอ่ะ มา
เนี่ยสิ่งที่เราจะแต่ง
แต่งหน้าเค้กกันเลยไป
ไป
ใส่ลงไปว้าว
ครั้งนี้เราต้องแต่งให้หมด
ใส่ให้หมดเลยที่เราไปหยิบมาเดี๋ยวขออนุญาตแต่งหน้าเค้กกันนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าแต่งเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ช่วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเค้กของเรา ก็เดี๋ยวเราจะทำ
ตอนนั้นกดเอาแป้งไปไง
เอ้ย ยังไม่เสร็จนี่นาเราต้อง
ไม่ใช่แหละ
โรย
นมข้น
นมข้นหวาน โอ้โห
โอ้โห
ไม่อยากจะโรยเลย ไม่ใช่ละอ่ะเดี๋ยวโรย
กำลังยืนอยู่ทำคลาง
เป็นเค้กนมสตรอเบอรี่
กลาย
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะยกใบตองไปตากแดดกันแล้วพอเค้กแห้งเราจะมาผ่ากันเลยนะครับ
ไม่ ไอ้นี่ก่อน
อ๋อ โรยผงช็อกโกแลต โรยนิดนึงโรยนิดนึงให้มันแบบดูเป็นว่าแบบช็อกโกแลต dark นิดนึง งั้นแหละงั้นแหละงั้นแหละแต่โรยเยอะไปโรยเยอะไปโรยเยอะไป บังนมข้นหวานหมดแล้วเอ้ยโรยเยอะไปคิน
นมข้นหวาน
ใครโรยอีกจะตีให้
นี่แค่จริงนี้
ไม่ว่าจะโรยตรงข้างๆ
ไม่ห้ามโรยแล้วพอ
โรย ด้านข้าง
ทนกับความผิดนั้น
โอเค
กับเธอ
แล้วก็ ชุบชุบชุบโอเคเรียบร้อยเรียบร้อย เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ผิดไหม
ไปยกไปตากแดด
สวยอยู่นะสวยอยู่นะไม่แย่นะ
ไปยกไปตากแดด
ผู้ความเจ็บอย่างนั้น
อย่าเพิ่ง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 เอาบราวนี่ช็อกโกแลตมาสิคินเอาบราวนี่มาอยู่นู่นน่ะอยู่นู่นหลังคินอ่ะ เอาบราวนี่
บราวนี่แข็ง
ใช่นี่แหละบราวนี่แข็งของเราหั่นเป็นชิ้นๆก่อน หั่นก่อนหั่นหั่นหั่นแล้วก็มาโปะ แล้วก็ เอามาโปะ เอามาจุ่มโปะเอามาจุ่มโปะนิดนึง จุ่มโปะโอเค แล้วก็
ปาจิน
หักแล้วก็ทำรอบๆเค้ก
วาลา ปาจิน
พอเร็ว ไม่ต้องทำรอบๆเค้กแล้วพอแค่นี้แหละ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะทำการเอาดอกไม้ ซี่ดอกไม้มา ล้อมรอบๆแล้วก็เดี๋ยวไปดูก็เค้กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็นี่ไปด้วย
แต่ว่า
ช่องบอล
ทางนี้เขาจะทำ chalk ball กันต่อ ซึ่งเราจะไม่อัดคลิป chalk ball นะคะ แต่เราจะให้ดูผลลัพธ์ตอนทำ chalk ball เสร็จเท่านั้น หรือว่าไม่ให้ดูดีก็ไม่เป็นไร แต่นี่คือผลลัพธ์ตอนทำเค้กเสร็จครับก็คิดว่ามันก็ไม่ได้แย่นะทุกคน มันก็พอใช้ได้
ช่องบอล
โอ้โห แต่นี่ก็หยุดขำกันก่อนได้แม่หือ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปตัดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง เย้ไม่เป็นไรดีกว่านั่นแหละช่างมันเถอะ
เย้
ใครอยากดูผลลัพธ์เค้กตอนมันเสร็จแล้ว EP 2 พิมพ์
มาดูผลลัพธ์ชอกบอลของผม
ใครอยากดูผลลัพธ์เค้กแล้วก็ผลลัพธ์ช็อกโกบอลเนี่ยให้พิมพ์ว่าอยากให้ต่อ
มาดูผลลัพธ์ช็อกบอลของผมดีกว่า
EP 2 มาเยอะๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อ EP 2 เย้ ก็นั่นแหละค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ ขอเอาไปตากแห้งก่อนนะครับ
ใส่ช็อกบอล
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบา
ใส่ช็อกบอ
ย
ล